เหตุเลิกราที่แท้จริงขนมสุดทน เผยปมครูเต้ยมีคนอื่น แฉอีกตามตื๊อสาวอดีตเมียเพิ่งจะรู้ เหตุเลิกราที่แท้จริงขนมศศิกานต์สุดทนแล้ว เหมือนเหยียบกันไปซ้ำไปซ้ำมา ครูเต้ยแอบมีคนอื่นโดยแฉอีก ตามตื๊อสาว อ้างป่วยซึมเศร้าอดีตภรรยาเพิ่งจะรู้ หลังเปิดตัวแฟนใหม่กระแสดราม่าร้อนระอุเช่นกัน ขนมศศิกานต์อดีตภรรยาครูเต้ยอภิวัฒน์ล่าสุด ขนมได้โพสต์ข้อความว่าขอโทษค่ะ ที่ทนได้แค่นี้ ขอโทษทุกอย่างทั้งหมด อันไหนไม่ดีทำผิดยอมรับทั้งหมดค่ะ ไม่ปฏิเสธเลย พร้อมทั้งเผยถึงอดีตสามี อีกว่าเหตุผลที่หนูตัดสินใจไม่คุยด้วยถามก็ไม่ตอบ แม้แต่กระทั่งเรื่องลูก ให้ถามจากคนอื่น หนูขอไว้สองข้อค่ะ จะคุยกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่มีผล กับความรู้สึกหนูหรือคนที่เคยแอบไปมีจุดๆกัน แล้วหนูจับได้ เพราะมันจะทำให้หนูไม่สามารถทำใจคุยกับเขาได้อีก ไม่ว่าจะเรื่องอะไร มันเหมือนเหยียบกันไปซ้ำไปซ้ำมา แต่แต่เขาทำไม่ได้ค่ะ เลยไม่ได้คุยกันอีกเลย ขณะที่มีแชทแฉครูเต้ยที่ลาดพร้าวบอกว่า ครูเต้ยไปตื๊อสาวหนักมากทั้งที่มีเมีย โดยไปบอกผู้หญิงว่าป่วยซึมเศร้าที่ทำงานหนักทุกวันนี้ เพราะลูก ส่วนขนมไม่ได้อะไร เป็นแค่แม่ของลูกขนาดไปร้องเพลงต่างจังหวัด ก็จะไปหาผู้หญิงคนนี้ก่อน และไปรับร้องเพลงด้วย ด้านขนมก็คอมเมนต์ถึงแชทดังกล่าวว่า อันนี้เพิ่งจะรู้เมื่อกี้เลย ขณะที่แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้ขนมเล่านิทานแบบครูเบียร์ด้วย ขอบคุณข่าวสดค่ะ